สวัสดียามเช้านะครับเช้าวันอาทิตย์ครับผม วันนี้ว่าจะไป ทานกาแฟบ้านขวานแสงหน่อยครับ ดูครับหลังจากฝนตกมาเมื่อวานนะครับในช่วงเช้าก็บรรยากาศจะสดชื่นมากเลยครับ ดูครับ ป่าหญ้าอึ่งยังร้องอยู่เลยครับ แต่ตกไม่นานนะครับเมื่อคืน ไปดุกดิก เร็วดุกดิกเร็ว ดิกไม่รู้เป็นโดนอะไรมาครับ เจ็บขาครับ เดี๋ยวยังไม่ได้เอายานวดให้เลยครับ โอ้ยฝนตกครับทางก็จะแฉะ สักหน่อยฮะ นู่นเลยครับพายแสงจันทร์นะครับผม พายแสงจันทร์ก็ยังอยู่ที่หลักเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่แน่ใจว่าพายแสงจันทร์จะตกมันหรือเปล่านะครับ ว่าการ ไปสัก สามสี่ วันก่อนครับ เดี๋ยวโยนยาให้กับพายแสงจันทร์ก่อนครับ เก็บเอาเลยเก็บ อันนี้เป็นหญ้าตระกูลเครือนะครับ ช้างกินก็จะ ดีต่อสุขภาพนะครับ หนึ่งก็ระบบขับถ่ายดีนะครับผม สองก็ย่อยง่ายครับเป็นตระกูลเครือครับ ไปครับเราไปกินกาแฟกันครับผม มาถึงบ้านควานแสงแล้วเมื่อคืนบอกว่าไปส่องอึ่งมานะครับ ส่องกบ ไปส่องกบจะได้อึ่งงั้นบ่ควานแสง ไปส่องกบจะได้อึ่ง <laughs> เมื่อคืนก็ออกหาส่องกบกันนะครับฝนตก มาทานกาแฟกันครับผมยามเช้านะครับเช้าวันอาทิตย์ครับผม มาบ้านควานแสงแต่เช้าเลยวันนี้มาทานกาแฟครับ ขาดแต่ อะไร <laughs> ขาดแต่ขนมปัง <laughs> ขาดแต่ขนมปังกับ
ขนมปังไม่มี
กับปลาทั่งโกนะครับ เอฟ ซี ส่งปลาตั้งโกมาให้หน่อยครับอยู่กลางป่า <laughs> ครับผมวันนี้ก็มีเสียงเพลงมาฝากแต่เช้าด้วยนะครับวันนี้ นี่ครับเรามีแต่กีตาร์ ประจำที่นี่เลยครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะครับเจ้าของเพลงด้วยนะครับ
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือไกล แสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงแทบพาสุธาดวงฤทัยรู้ดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน วอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้ส บตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงแทบพาสุธาดวงฤทัยรู้ดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน วอนให้ใจทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงแทบพาสุธาดวงฤทัยรู้ดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน วอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจที่ไปถึง